สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทุกๆคนนะครับ ที่ที่รับชมอยู่ใน ไอ จี นะครับ คือต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับกำลังใจที่มีให้ฟิล์มนะครับทำให้แบบผมมีแรงนะครับ ที่จะสู้กับโรคที่ผมเป็น อย่างที่เป็นข่าวครับ ก็คือทุกๆเรื่องเป็นความจริงในข่าวนะครับ ว่าผมเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วนะครับ คือขั้นที่ร้ายแรงที่สุดเลยนะครับ ที่ศัพท์เทคนิคทางการแพทย์เขาเรียกว่าซีเวียนะครับ มันเป็นแบบการรั่วของลิ้นหัวใจที่ที่เกิดจากการบกพร่องของร่างกายของตัวเอง ไม่น่าเกี่ยวกับกรรมพันธุ์แต่อย่างใด เพราะว่าผมได้ลองเช็คดูแล้วว่าวงตระกูลผมก็ไม่มีใครเป็นโรคโรคนี้นะครับ ต้องบอกว่าไอ้ตอนที่รู้มาตอนแรกเนี่ยก็นอยครับ แล้วก็คิดมาก แล้วก็ เสียทรงไปเหมือนกัน เพราะว่า มันมันตั้งรับไม่ทัน สิ่งแรกที่กังวลเลยก็คือว่ากลัวว่าจะ รีบไปก่อนอย่างเงี้ย แล้ว ได้อยู่ดูแลพ่อแม่แบบ ไม่ได้ตลอดอะไรเงี้ยครับ คือผมผมจะเครียดเรื่องนี้มาก เพราะว่าผมอยากดูแลพวกเขาไปแบบ ไปจนผมจะดูแลไม่ไหวอะนะครับ แล้วผมก็เลยคิดว่า เอ้ยทำไมมันมาเร็วจังอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่มีผมแล้วพ่อแม่ผมจะอยู่ยังไง ผมเป็นห่วงเรื่องนี้มากๆครับ แล้วก็เรื่องต่อมาคือผมก็คิดถึงแฟนๆนะครับ แล้วก็ กลัวว่าแบบเออมันไวเนาะทำไมชีวิตคนมันไวจังเลยอะไรเงี้ย ก็คิดมากเรื่องนั้นด้วยครับ แต่พอได้รับคำชี้แนะจากทางแพทย์เนี่ยก็ ก็กลับมาแล้วก็เตรียมตัวครับ แล้วก็ตั้งรับกับมัน คือ มันน่ากลัวจริง แต่ว่ามันก็ยังสามารถใช้ชีวิตไปได้ รอจนกว่าจะได้รับการผ่าตัด ตอนแรกคิวผ่าตัดของผมจะประมาณเมษา แต่ว่าร่างกายยังแข็งแรงอยู่นะครับ ผมก็เลยได้รับการผ่าตัดตอนเมษาปีหน้าเลย จากปีนี้กลายเป็นปีหน้า แล้วก็ผมก็ต้องไปเช็คตัวเองในทุกๆเดือนเนี่ยนะครับ ตรวจร่างกาย แอคโค แล้วก็ดูบีทของหัวใจการเต้นหัวใจต่างๆ ทุกๆเดือน บวกกับในตัวผมเอง ผมก็ได้รับหน้าที่ใหม่ก็คือการมอนิเตอร์ตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกามอนิเตอร์ beat นะครับ วัดความดันตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วก็ ดูว่าเราหายใจติดขัดไหม หายใจลำบากไหม สอง นอนไม่หลับหรือเปล่า กระสับกระส่ายหรือเปล่า สาม เหนื่อยหอบไหม เวลาเดินอะไรเงี้ย คือเราก็ต้องเอามาเช็ค แล้วก็ดูสัญญาณเหล่านี้ว่ามันส่งมาเตือนเราหรือยังอะไรเงี้ย ตอนถ้าเกิดมีเหล่านี้ก็ต้องรีบไปโรงพยาบาล ข้อควรระวังก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ นอกเหนือจากการไม่ไม่เครียด พักผ่อนให้เพียงพอหน่อยนะฮะ อย่าอย่าประมาท แล้วก็ ไม่กินเค็มนะฮะ อันนี้มันอาจจะทำให้หัวใจพองโต แล้วก็น้ำท่วมปอดได้เร็วกว่าเดิม นะครับ นี่คือข้อข้อที่เราเอามาแล้วก็เอามาระมัดระวังกัน ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ มันทำให้ฟิล์มมีพลังมากๆเลยครับ ผมผมก็ได้รับ กำลังใจนะฮะพอเข้าไปอ่านเนี่ยมันก็มีกำลังใจในการสู้ต่อไป ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ที่รักกันนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากที่ส่งกำลังใจมาทางโซเชียลเนี่ยก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขารู้ข่าว แล้วฟิล์มต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ว่าฟิล์มไม่ได้โทรไปบอกด้วยตัวเองเพราะว่าฟิล์มไม่อยากให้คนที่ฟิล์มรักเครียดเลยครับจริงๆแทบไม่อยากจะบอกใครเลยเพราะว่าเราเราอยากจะผ่านมันไปได้ก่อน เพราะว่า เราลองบอกคุณแม่แล้วอะคือพอผมผ่านมาได้เดือนนึงพอทำใจได้เนี่ยไอ้ช่วงทำใจน้ำหนักลดไปสิบโล แล้วก็พอทำใจได้แล้วก็อ่ะบอกคุณแม่ พอบอกคุณแม่เสร็จคุณแม่ร้อง กลายเป็นเรานอยเข้าไปอีก คุณแม่ร้องแบบแทบทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็นอยเข้าไปอีก แล้วกว่าเราจะ บิวตัวเองขึ้นมาเนี่ยฮิวตัวเองขึ้นมาได้เนี่ย มันก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบเอออย่างนั้นก็เดี๋ยวค่อยบอกใครดีกว่า ค่อยไปบอกตอนที่เรากำลังจะผ่าตัดอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่ตอนนี้ทุกๆคนรู้แล้วตามข่าวก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่รักฟิล์มและเป็นห่วงฟิล์มตอนนี้ร่างกายยังแข็งแรงแล้วก็ยังปกตินะครับ แต่ก็ไม่ประมาทครับสัญญาครับว่าจะไม่ประมาทแล้วก็จะคอย check up ตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ห่างจากการตรวจเช็คของทางทีมแพทย์ครับ ขอบคุณมากครับ